ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเขาออกนะคะ เวลาเขาอยู่ในถังหมักของเรานะคะเพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องมินตราGardenคลิปนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆมาหมักใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะนำเขาไปปลูกบอนสีให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเนาะอ่าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆก็จะมีใบก้ามปูนะคะ นี่ตัวนี้มิ้นก็ได้เก็บมาจากบ้านนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็หายากมากนะคะอ่าแล้วก็แกบนะคะ แกบนี่ต้องเป็นแกบเก่านะคะเพื่อนๆหรือว่าแกบที่ไม่มีความชื้นนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ พระเอกของเรา อี เอ็ม นะคะ ที่จะช่วยเร่งการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ มิ้นจะหมักเขาใส่ตะกร้านะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีคุถังหรือว่าหมักใส่ท่อก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ถุงดำคลุมตะกร้าเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็อ่าจะมาเตรียมใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูที่เขามีกิ่งไม้แบบนี้เราเก็บทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเขาได้รับความชื้นก็จะทำให้เขาเกิดเชื้อราได้ง่ายเนาะ ก็จะใช้ใบก้ามปูคลุมลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ไปตรงนี้เลยนะคะ ในใบก้ามปูนั้นนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีไนโตรเจนสูงนะคะ ไนโตรเจนสูงที่จะช่วยบำรุงใบ บำรุงใบบำรุงต้นของพืชผักของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวบอนสีก็สามารถใช้ได้นะคะ จากนั้นก็จะใส่แกบลงไป นี่นะคะ มิ้นจะใช้ อี เอ็ม ผสมกับน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ ใส่บัวรดน้ำค่ะ ใส่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะช่วยย่อยสลายใบก้ามปูได้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ใบก้ามปูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จนกว่าอ่าวัสดุอุปกรณ์ของเราจะหมดนะคะ การที่เราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเรานำไปอ่าปลูกผักปลูกบอนสีก็จะได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่นำเขาไปใส่เลย ซึ่งในใบก้ามปูนั้นเขาก็ไม่ย่อยสลายเนาะ ยังไม่ย่อยสลายเราไปใส่ต้นไม้เลย ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราโตช้านะคะ กว่าเขาจะย่อยสลายเสร็จกว่าเขาจะย่อยสลายได้นะคะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเขาออกนะคะ เวลาเขาอยู่ในถังหมักของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะทำให้เขาเกิดเชื้อราได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีน้ำยา อี เอ็ม นะคะ ก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ระยะเวลาในการหมักนะคะเพื่อนๆ ก็หนึ่งเดือนค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อ่า ระหว่าง ระหว่างที่ เขาย่อยสลายเนาะ เราก็มาเปิดดูว่า เขาแห้งไหม เขามีความชุ่มชื้นไหมนะคะ เราก็ถ้าเกิดว่าเขาแห้งเราก็สามารถมาลดน้ำเขาได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้เรามี ใบก้ามปูหมักที่จะสามารถนำไปปลูกต้นไม้ปลูกบอนสีของเราเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีใบก้ามปูที่บ้านก็สามารถลองทำตามได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ